สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูออมค่ะ
และคุณครูเอ๋ยค่ะ ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ วันนี้ครูเอ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาฝากเด็กๆคะ
วันนี้ค่ะ คุณครูเอ๋ยมีกิจกรรมยืดเพิ่มพลังมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ
ค่ะเด็กๆ ก่อนเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เราต้องมาอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ โดยท่าแรกของเรานะคะ เราจะมาชกอากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ท่าต่อไปนะคะ ท่าตีเข่าค่ะเด็กๆ เราจะทำสลับซ้ายขวากันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะและท่าต่อไปท่าบิดตัวค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ท่าต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาหมุนหัวไหล่กันค่ะ เราจะหมุนไปข้างหน้า ห้า ครั้งค่ะเด็กๆ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหมุนไปข้างหลัง ห้า ครั้งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วค่ะ เด็กๆ อบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในกิจกรรมยืดเพิ่มพลังนะคะ อย่างแรกก็คือหนังยางพลาสติกแบบนี้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ ขวดน้ำขวดใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆนำน้ำใส่ลงไปในขวดแบบนี้เลยค่ะ
และอย่างสุดท้ายค่ะกรวยพลาสติกค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วิ่งซิกแซกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เดินต่อเท้าถอยหลังเลยค่ะ เมื่อเดินเท้าถอยหลังเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังยางค่ะ แล้วดึงออกนะคะ แล้วคล้องใส่ที่ขวดน้ำได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วิ่งกลับไปเลยค่ะ วิ่งซิกแซกเหมือนเดิมนะคะ กลับไปแปะมือเพื่อนเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะเด็กๆได้ทำกิจกรรม ยืดเพิ่มพลังไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปและถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูรับชมด้วยนะคะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย